สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่วงการคริปโตเคอเรนซีนะครับว่าควรจะเริ่มศึกษาจากอะไรนะครับ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะครับ จนไปถึงขั้น Advanced นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ครับมิได้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมือใหม่นะครับยังไงก็ลองศึกษาแล้วตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยผมได้ทำไว้คร่าวๆแล้วนะครับ ผมก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ในหัวข้อที่ผมพูดไปนะครับ ส่วนหัวข้อหัวข้อไหนไม่มีเนี่ยก็ยังไงสามารถ search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนทำเอาไว้นะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยอย่างแรกคือควรไปศึกษาว่าคริปโตเคอเรนซีคืออะไรนะครับ ก็เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทหนึ่งที่มีการเข้ารหัสนะครับ การแลกเปลี่ยนมูลค่าเนี่ยสามารถทำผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แนะนำให้ศึกษาเรื่องว่า Bitcoin นะครับ ซึ่งเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเหรียญแรกนะ จุดประสงค์การทำขึ้นมาเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่อยู่หลังบ้านที่เรียกว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็นการทำงานแบบไร้ตัวกลางเนี่ยว่าคืออะไรนะครับทำไมถึงมีความปลอดภัยและก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปดูนะครับว่าการทำงาน Mechanism Proof of Work Proof of Stake เนี่ยต่างกันอย่างไร รวมไปถึงศึกษาเรื่อง Private Key Public Key นะครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ Private Key เนี่ยหากเรา ไม่ปกป้องให้ดีเนี่ยหรือว่าโดนแฮ็กไปเนี่ยจะสามารถทำให้เราสูญเสีย Digital Asset ของเราไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ลองพอรู้จัก บี ที ซี แล้วก็ลองไปดูเหรียญอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum นะครับ เป็นเหรียญที่ถูกออกแบบมาเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ของโลกนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ต่อยอด อ่าสร้าง แพลตฟอร์มต่างๆ ขึ้นมาที่รันอยู่บน Ethereum นะครับ จนเกิดเป็น DeFi Lending Platform ต่างๆ ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะครับ มีการทำ Smart Contract บน Ethereum ได้อีกด้วยนะครับ จากนั้นก็ลองไปดูเหรียญอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็น บี นะครับ ซึ่งการถือเหรียญนี้ก็จะมี benefit หรือว่าประโยชน์ต่างๆ มากมายในส่วนลดค่าธรรมเนียมในการ เทรดใน Exchange รวมไปถึงการเข้าร่วม Launchpad Launchpool ต่างๆนะครับ ก็ลองลองศึกษาดูนะครับ ในขั้นต่อไปเนี่ยก็ลองไปดูฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับของการเทรดนะครับ แนะนำให้ลองสมัคร Exchange นะครับ แล้วก็ลองเข้าไปใช้งานดูนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องความปลอดภัยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองศึกษาวิธีการตั้ง password ที่มันเป็น strong password นะครับ ที่มีตัวใหญ่ตัวเล็กหรือว่าเครื่องหมายต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ทำลิงก์แปะไว้ด้านล่างนะครับ รวมไปถึงการเปิดการเรื่องความปลอดภัยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอีเมล การส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าโทรศัพท์หรือว่า ทู เอฟ เอ Google Authenticator นะครับในการทำธุรกรรมนะครับ เหมือนเป็นเครื่องป้องกันเราอีกชั้นหนึ่งนะครับ หากมีใครมาทำธุรกรรมแล้วโดยไม่ใช่เราเนี่ยก็เขาจะไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ที่แนะนำมากๆก็คือเป็น Hardware Wallet นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปรีวิว Ledger Nano X เอาไว้นะครับ ก็ลองไปใช้งานดูนะ ผมแนะนำว่าให้ให้ควรจะมีนะครับสำหรับผู้ที่ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ จากนั้นก็ไปดูวิธีการแปลงเงิน fiat นะครับ หรือว่าเงินกระดาษเข้าสู่เงินดิจิตอลนะครับ ในกระดานการเทรดต่างๆ ว่าทำอย่างไรนะครับ รวมไปถึงดูข้อแตกต่างระหว่าง Exchange ต่างๆนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ Exchange ไหนที่รองรับโดยกลตบ้างนะครับ ก็ลองไปทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การโอนเข้าออกเหรียญนะครับ เหมือนที่ผมกล่าวไปว่าพอเราศึกษาว่าเหรียญต่างๆเนี่ยต่างกันอย่างอย่างไรแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดู network นะครับ เพราะว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยจะมี network ที่ต่างกันนะครับ การโอนเข้าออกเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าใช้ network อะไรนะครับ ซึ่งหากเราโอนผิดพลาดหรือว่าทำธุรกรรมผิดพลาดเนี่ยอาจจะ ทำให้เราสูญเสียสินทรัพย์นั้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็ ทำการกู้ได้ยากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปดู วิธีการส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ ผู้ที่เทรดหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็จะจะพอเข้าใจนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยเทรดเนี่ยก็ลองเข้าไปดูเรื่อง market order limit order stop limit ต่างๆนะครับ ว่าการส่งคำสั่งเนี่ยทำอย่างไร รวมไปถึงการเทรดใน future margin นะครับ ซึ่งมีอยู่บนบาง exchange เท่านั้นนะครับ อตอนนี้ก็จบเรื่องการเทรดแล้วก็ exchange นะครับ ทีนี้มาดูการสร้าง passive income นะครับ บาง exchange เนี่ยจะให้เราสามารถนำเหรียญไป saving staking นะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนไปฝากเพื่อรับ ผลตอบแทนกลับมานะครับ เป็นดอกเบี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล็อกตามระยะเวลา หรือว่าสามารถถอนได้ตลอดเวลานะครับ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็การเข้าร่วม Launchpad นะครับ เปรียบเสมือนการซื้อหุ้น ไอ พี โอ นะครับ ใน Exchange ต่างๆ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถสร้าง Profit ให้เราได้สูงพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาขั้น การทำ yield farming นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ควรจะไปรู้จักว่า DeFi หรือว่า Decentralized Finance เนี่ยคืออะไรนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการ add liquidity หรือเป็นผู้เสริมสภาพคล่อง หรือสามารถเข้าไป lending borrowing จากแพลตฟอร์ม DeFi ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมันหลากหลายมากนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ไปศึกษาเรื่อง wallet นะครับ hot wallet cold wallet ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ รวมไปถึงการสร้างกระเป๋าเพื่อมาใช้งาน และนำมาเชื่อมต่อ ลองไปดูพวก Trust Wallet SafePal MetaMask นะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นก็ไปศึกษาเกี่ยวกับ Network ที่เราจะไปฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ผมยกตัวอย่างมา สอง อันนะครับ ก็จะเป็น Uniswap นะครับที่รันอยู่บน Ethereum นะครับ แล้วก็เป็น Pancake นะครับที่รันอยู่บน Binance Smart Chain นะครับ ซึ่งทั้ง สอง อันนี้ก็มีผลตอบแทนที่แตกต่างกันนะครับ วิธีการใช้งานก็แตกต่างกันครับ ต้องไปศึกษาให้เข้าใจนะครับ รวมไปถึงวิธีการจับคู่เหรียญ governance tokens นะครับ ซึ่ง governance token เนี่ยก็จะมี นโยบายในการดำเนินงานแตกต่างกันนะครับ แล้วก็การทำการ add liquidity การ swap เหรียญนะครับ ก็ลองไปใช้งานดูนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็ลองไปดูเรื่อง impermanent loss นะครับ ซึ่งจะทำให้เรา เข้าใจนะครับ การทำงานของการจับคู่เหรียญไปฟาร์มนะครับทำให้หากเราเข้าใจมันเนี่ยเราก็จะไม่สูญเสียนะครับ โอกาสในการทำกำไรจากการถือเหรียญคู่เหรียญหรือว่าเหรียญเดี่ยวไว้นะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมพูดไปเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่ข้อแรกจนข้อสุดท้ายเนี่ยผมได้เขียน เอาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็แปะลิงก์สำหรับเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ บางอันไม่มีก็ลองไป search ดูนะครับ สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยสามารถโพสต์ไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับหรือสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Line Open Chat นะครับ Cryptowolves นะครับรวมไปถึง Telegram นะครับ ซึ่งตอนนี้ Line Open Chat ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ สามารถเข้ามาจอยร่วมกันใน Telegram นะครับ และใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับ สามารถกดสมัครได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ รับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับสำหรับมือใหม่คริปโตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ